เป้าหมายของฉันสำคัญที่สุด เราจะช่วยคนอื่นไม่ได้เลยอะถ้าตัวเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลย เราจะเอาอะไรไปช่วยใครได้ การที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองทำตัวเองให้สำเร็จก่อนทำตัวเองให้เป็นผลลัพธ์ก่อน อยากช่วยคนนู้นคนนี้ทำตัวเองให้รวยก่อน แล้วคุณจะช่วยใครคุณก็ช่วยใครได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงต้องตัดสินใจรวย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณช่วยตัวเองได้แล้ว คุณจะช่วยพ่อแม่ช่วยญาติวงตระกูล ช่วยสังคม คุณช่วยทุกคนได้ แต่วันนี้ต่อให้คุณอยากจะช่วยใครมากขนาดไหน แต่คุณยังเอาตัวเองไม่รอด คุณก็ต้องกลับมาที่ pay yourself first จ่ายให้กับตัวเองก่อน จ่ายให้กับความรู้ จ่ายให้กับการเพิ่มคุณค่ามูลค่าในตัวเองก่อน การช่วยตัวเองมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่มันคือการช่วยเขาได้จริง ๆ ในระยะยาวอะนั่นคือเป็นเหตุผลที่ทำไมคุณถึงต้องพัฒนาตัวเองทำไมคุณถึงต้องเรียนวิชาการตั้งเป้าหมาย เพราะคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป้าหมายคุณสำเร็จ เป้าหมายอื่น ๆ มันก็จะสำเร็จตามไปด้วย ครูเนยได้แนะนำการตั้งเป้าหมายให้เราตั้งเป้าหมายใหญ่ และเลือกทำเป้าหมายเดียว ที่ถ้าคุณยิงเป้าหมายเนี้ยเข้าเป้าปึ้ง เป้าหมายอื่นมันสำเร็จไปด้วย คือคุณจะสำเร็จทุกมิติของชีวิต จากการสำเร็จแค่เป้าหมายเดียว ความปรารถนาไม่จำเป็นต้องมีอย่างเดียว คุณปรารถนาได้ร้อยพันแสนล้านอย่างได้เลย แต่การเลือกลงมือทำของคุณ คุณต้องโฟกัสหนึ่งอย่างที่ทำสิ่งนี้สำเร็จทุกอย่างมันแบบเป็น domino effect ทุกอย่างมันแบบมันจะสำเร็จด้วย ใคร get พิมพ์ เก้าเก้าเก้า บอกคุณหน่อยค่ะ